สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำนะครับร้าน InBack Termgame นะครับ ถูกปลอดภัยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ให้บริการรวดเร็วทันใจ ประหยัดกว่าเติมเอง มั่นใจความปลอดภัยครับเพจมีผู้ติดตามมากกว่า ห้าแสน คน ขนาดราคา Kingdom Pass แค่ เก้าสิบเก้า บาท แพ็กอื่นจะถูกขนาดไหน และมีโปรโมชั่นมากมาย เติมกับร้าน InBlackm Termgame Android ลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ iOS ลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุ้มสุดๆไปเลย ถ้าเพื่อนๆอยากเติมนะครับ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารวมรูปอัปเดตใหญ่นะครับ spoil หลุดรูปออกมานะครับ แล้วก็ทางเพจในทางเกาหลีนะครับ ลงรูปไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเครดิตทางช่องไว้นะครับ กิจกรรมแรกนะครับ น่าจะเป็นกิจกรรมเช็คชื่อรายวันนะครับ แจกวันละ หนึ่งพัน เพชรนะครับ แล้วก็ไอเทมข้างบนนะครับ มีผลึกของดาร์กโกโก้ด้วยนะ ส่วนรูปที่สองนี้น่าจะเป็นตู้สุ่มกาชานะครับ หนึ่งครั้งนะครับใช้สิบผงนะ สิบครั้งใช้หนึ่งร้อยผงนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเฟสย่อยนะครับ ให้เราทำเฟสนะครับ เก็บผลึกนะ ผลึกของดาร์กโกโก้นะครับ แล้วก็เอาไปสุ่มในตู้กาชานะ คิดว่านะ ส่วนรูปนี้น่าจะเป็นการเคลียร์การผ่านด่าน episode สิบสาม นะครับ เก็บให้ได้สามดาวนะกิจกรรมนี้ถือว่าเป็นการฟาร์มเพชรที่ดีอย่างหนึ่งนะ ผมว่า ส่วนรูปสุดท้ายน่าจะเป็นของตกแต่งในธีม dark นะครับ ผมว่าออกแนวแนวญี่ปุ่นนี้นะ สวยดี ส่วนรูปนี้นะครับทางเพจ Cookie Run Kingdom ก็ spoil นะครับ น่าจะเป็น monster slime นะครับ ที่อยู่ในด่านแต่ละด่านนะครับ ให้เราไปผจญภัยสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ ไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ